เดี๋ยวใครโทรมาเดี๋ยวน้องแป๊บนึง
เมื่อวานซื้อจีบีดมาครับเลยยัดก่อนใส่จี
ไอสัตว์เจ้าของ ROV โทรมาบอกว่า พัสดุอะไรผมไม่ได้สั่งพัสดุอะไร124 บาทกูเกี่ยวอะไรเนี่ยกูสั่งของ124 บาทรถพังกูเสีย 5,000 มึงมิจฉาน้องกูเจอมิจฉาชีพมิจฉาชีพเหรอส่งซะไอ้เหี้ย ยากนะฮะ ลาออกซะมึง รถเฉียว ลาออกซะน้องเอ้ย ลาออกซะ124 บาท คืออะไรเนี่ย บอกหน่อย
ผมเปิดร้านหมูกระทะที่อุบลครับ
ชื่อร้านว่าอะไรวะ
สงสัยว่าบ้านลุงเอสายฉีดดากแรงไหมเผื่อจะไปใช้ล้างผัก
มึงถามแต่ละเรื่องกูไม่กินแล้วของมึงอ่ะ
ลุงเอครับ
ครับ ครับผม เป็นอะไรอ่ะ มันบั๊กอ๋อมันบั๊กอ๋อ
ลุงเอครับจะโกนขนที่ต้องใช้อะไรเหรอครับ
ไข่กูมิ่งครับแนะนำไม่ใช่กับกูมิ่งครับ มันบั๊กเหรอทุกคนมันบั๊กเหรอ โอเคได้ครับ
บ่นอยู่ได้แหละกูเข้าไม่ทันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอคางสองแฉกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเองูจงอางเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอโกงภาษี
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่โกงภาษีครับ
ลุงเอครับบอกไอ้ปอให้หน่อยครับเลิกเหลี่ยมกับคนร่วมงานได้แล้วจากใจคนที่ทำงาน
ต้องรีเหรอ ไอปอ เลิกเหลี่ยมได้ไรปอมึงอ่ะไอเหลี่ยม
ลุงเอครับอาชีพสตรีมเมอร์ได้เงินดีไหมครับนั้นไงสรรพากรตรวจสอบด่วนเลย
ครับ ดีอยู่ครับ เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้แม่งจะให้ตำรวจจับกูได้แม่งพวกมึงเนี่ยเป็นโรคอะไรไม่รู้
ผมลองใช้จีบีแทนจูดี้แล้วรู้สึกเหมือนรูทวารกำลังระเริงสวาทเลยครับ
เฮ้ย คือมึงถ้ามึงเป็นคนจ้างกูแล้วมานั่งฟังรูทวารละเริงสวัสดิ์เนี่ย <laughs> มึงคิดว่าชีวิตเขาต้องรู้สึกยังไงฮะ
ลุงเอคะวันนี้แต่งเต็มมากๆเลยค่ะเต็มสุดๆแต่เสียดายคนแต่งไม่เต็มสมเพชชิบหายอีสัตว์
จริงเหรอ นะ สมเพชนะคะอีสัตว์มึงไออีสัตว์ตบกูไหม นะมึงคิดดูเดี๋ยวมันต้องนั่งฟังรูสวัสดิ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ลุงเอครับเคยเรียนหนังสืออยู่ดีๆเห็นเพื่อนหาวลุงเลยเอาจูดี้เอาไปยัดเสกเขาไหมครับ
เรียนหนังสืออยู่ดีๆหาว คือ ถ้าตั้งห้องหาวพร้อมกันนะหามกูเปื่อยหมดนะฮะใช่
ลุงเอครับถ้าเครียดกับโดเนทผมมีคำแนะนำให้
ครับ ขอ
เอาไม้ช็อตมายัดรูพระราชทาน
นะครับนะฮะเอาไม้ช็อตมายัดดากอีกแล้ว
วันนี้มาแหวกแนวนะครับคอสเป็นผีจีนหรอครับลุงเอ
ไม่ได้คอยเป็นผีจีนครับโบ๊ครับน้องมึงช่วยมองให้เหมือนโบ๊สักทีแต่อีเหี้ย
ลุงเออครับช่วยด้วยผมอยากเอาจูดี้ยัดคางลุงเพราะเหมือนกูด
ครับ เหนื่อยกับชีวิตแม่งวันๆสัตว์รู้อะไร
ลุงเอครับผมตกใจมากวันนี้ผมเห็นคาตาเลยอุบัติเหตุฝรั่งโดนรถบรรทุกเหยียบเล็บกระเด็นเลย
ครับ เฮ้ย จริงเหรอที่ไหนอ่ะ โดนที่ไหนอะน้อง วับวับกูเห็นแล้ววับวับ เดี๋ยววันนี้เล่นวันนี้เล่นเดี๋ยววันนี้ เราจะไปเล่นมีคนถามเล่นองมีไม่เล่นให้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าลุงเอจะไปถามคนดูเหมือนกันว่ากูเหมือนอะไร อ่ะถ้าใครตอบว่าโบเดี๋ยวกูแจกไม้ช็อตยุงกันด้วยในโอมิ เอาป่ะ เหลือลุงเอจะเหลือไม้ช็อตยุงไว้ด้วย เอาไหมทุกคน ถ้ากูไปเล่นในโอมิแล้วคนรู้ว่ากูเป็นโบเอ้ยโบฮีโร่ตัวใหม่ปุ๊บกูเอาเลย กูแจก ถือว่ามึงให้กำลังใจกู กูไม่แจกพวกมึงละไอสัตว์มีแต่ด่า กูรู้ละ แจกพวกเหี้ยนี้แล้วล่ะ แม่งนักด่ากูมืออาชีพ มึงเนี่ย ไม่ต้องยุ่งอ่ะไม่ต้องมา offlane อ่ะกูเลือกก่อน
ลุงเอคีบจะปีใหม่แล้ว HNY Curve ฮีนา
เดี๋ยวแป๊บนึงน้องแป๊บนึง อะไรนะครับ SNY คืออะไรครับน้อง
บอกรักน้องโอมหน่อยครับ
รักน้องโอมนะครับรักน้องโอมนะครับเดี๋ยวเลือกตัวอยู่น้องแป๊บนึง นะฮะ
ลุงเอครับจริงจังนะครับขอบคุณที่
ครับ
stream นะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
เฮ้ยเมื่อกี้มัน
ทั้งสุขภาพกายและจิต จีบิดมันมีสีเขียวกับสีม่วงครับไอหม้อน้ำรั่วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากใจคนเลี้ยงงูสิง
มึงไปหาซื้อมาให้ได้ดิมึงไปหาซื้อมาให้ได้มา
ลุงเอครับผมเป็นคนเหนือนะครับผมขออนุญาตตัวนำแท่งแคบหมูยัดรูน้ำพริกหนุ่มของลุงนะครับ
ครับ ครับ น้องคนเหนือจะเอาแท่งแคบหมูยัดด่ากูอีกแล้วเนี่ย
ตกใจมากครับน้ำหมอกชวนชื่นมาเล่น
ทำไมอ่ะ
ROV
น้ำหมอก มีด้วยน้ำหมอกชวนชื่นกูก็ดูชวนชื่นบ่อยนะมีน้ำหมอกด้วยวะ
ฝรั่งโดนรถบรรทุกเหยียบที่ผมเห็นวันนี้ เม็ดกระเด็นเลย
สาดเด็กไหน
กูเข้าไม่ได้เพราะวาบเลยบักเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเข้าไม่ได้ช่วยด้วย
ก็เขาปิดเลขให้มึงเดานิดนึงน้องมึงจะถูกเสมอไปหมดน่ะมึงจะไปเก่งซะแล้วอ่ะ
อ้วน
มึงเลยอ้วน
ไออ้วน
มึงเลยอ้วน
อีอ้วน
มึงนั่นแหละ
ไม่ได้หนักหัวกูหรอกแต่มึงหนักแผ่นดินไอสัตว์
มึงดูมันพูดนะน้อง
อยากเป็นโบบารอนแต่ดันได้เป็นโบรูบง
กูจะไม่คอร์อยู่ในชีวิตนี้ถ้ามึงไม่บอกว่าเหมือน
ลุงเอคอสเพลย์เป็นอะไรหรอครับอ๋อครับนึกว่าคนบ้า
กู ถ้าใครไม่ทุกคนพิมพ์ว่าเหมือนให้กำลังใจลุงเอเลยเพราะว่าถ้าใครไม่พิมพ์นะกูไม่คอร์แล้วต่อไปเนี่ย
ลุงครับถั่วไม้ครับลุงครับถั่วไม้ครับถุงละ
คอร์แล้วมานั่งด่ากูเนี่ย
199 บาท
แม่งคอร์แล้วมานั่งด่ากูไม่เหมือนตรงไหนวะ
สนับสนุนเด็กตาดำๆหน่อยครับ
ไม่เหมือนตรงไหนวะเนี่ยอ่ะไอสัตว์ โคตรเหมือนอ่ะ
ใครจะรู้ว่ามุงแต่งเป็นอะไรเอ้ยอย่าว่าแต่ใบ้เลยตาบอดด้วยกูก็ทายไม่ถูก
นี่เหี้ยมึงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวใครโทรมาเดี๋ยวน้องแป๊บนึง
เมื่อวานซื้อจีบีดมาครับเลยยัดก่อนใส่จีสตริงรู้สึกรู้สาว่ากำลังเพลิดเพลินระเริงใจ
ไอสัตว์เจ้าของอาวีโทรมาบอกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนแป๊บนึงโดเนทแป๊บนึง ไอสัตว์
ลุงเอเงอแฟนผมให้หน่อยครับผมโดเนทให้ลุงด่ามันเมื่อกี้มันงอนแฟนผมชื่อจูน
ฮัลโหลครับ พัสดุอะไรครับ
ลุงเอครับผมมีอะไรจะขอลุงเอลองโหวตดูไหมว่าคนดูลุงเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ฮะ บ้านผมไม่มีทุ่งนาครับรถเฉียวอะไร
ลุงเอเดาไอภูหน่อยครับมันแอบเอาแตงกว่ายัดรูระลึกชาติ
สั่งอะไรครับผมสั่งอะไร พัสดุอะไรผมไม่ได้สั่งพัสดุอะไร124 บาท เอ้า กู stream ไปผม stream อยู่ครับผมทำงานอยู่ครับ
บอกคนชื่อเคนสนใจแฟนหน่อยค่ะ
กูสั่งอะไรวะ 124 บาท ใช่เหรอครับ เดินไปที่บ้านกูไม่มีทุ่งนา พูดไม่รู้เรื่องเมามันเมาไหมเนี่ยน้องคน
ลุงเอครับผมเป็นคนฝรั่งเศสนะครับขอนำแท่งครัวซองยัดรูแกงอ่อมเนื้อของลุงเพื่อสัมพันธไมตรี
กุญแจเบอร์ 10 คืออะไรครับ
ลุงเอครับในวันที่ผมไม่มีเพื่อนชีวิตไม่มีความสุขลุงก็ยังเป็นความสุขเล็กๆที่ยิ่งใหญ่
ของอะไรกูสั่งอะไรวะน้อง แต่ว่าผม
คุณเอครับด่าไอคนที่มาสวิตตอนเดินกันหน่อยครับ
ทำงานอยู่ครับผมทำงานอยู่
แอมยมกมยมกออะแตะอะเตะ
กูบอกกูทำงานอยู่อะไรข้างทุ่งนาอะไรครับน้อง แล้วกูเกี่ยวอะไรเนี่ยกูสั่งของ124 บาทรถพังกูเสีย 5,000 มึงมิจฉาน้องกูเจอมิจฉาชีพมิจฉาชีพเหรอ กูไม่รู้หรอกซ่อมรถ 5,000 กูเคยได้ยินแต่แมนยู5 เผา มึงหลุดแล้วน้องไม่ใช่ครับพี่ไม่ได้สั่งครับรถ 5,000 ไม่มีกูเคยได้ยินแต่แมนยู5 เผา กวนไหมเนี่ยอันนี้กวนแล้วเนี่ยอันนี้กวนแล้วใช่ไหม กวนไหม เป็นนี้อะไรวะเนี่ย แล้วกูทำงานพี่ทำงานอยู่ครับน้องท่าน ไม่ผมไม่ได้สั่งปกติผมไม่ได้สั่งครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ฮัลโหล อย่าส่งซะอีกเหี้ย ยากนะฮะ ลาออกซะมึง รถเฉียว ลาออกซะน้องเอ้ย ลาออกซะ124 บาท กูสั่งอะไรเครื่องกลหมอยเหรอเปล่า
พี่ตาเอหล่อมากครับหมูอ้วนและอ้วนนนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชโวโยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช้างสามยอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขาหมูคากิ
ไม่น้องช่วยตอบหน่อยเครื่องกลหมอยเปล่า กุญแจเบอร์10ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีกุญแจเบอร์10ครับ กุญแจเบอร์17นี่กูต้องไปซ่อมรถผมต้องไปช่วยซ่อมรถเหรอครับหรือยังไง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กูเกลียดเสียงมึงมากเลยเนี่ย จะกระแดะเสียงอะไร ผมเอาดีๆน้องใช่หรือเปล่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทั้งเนื้อทั้งตัวกูมีอยู่200โอนจากไหน 5,000 มึงจะไปแทงแมนยูไง
บอกคนชื่อเคนสนใจแฟนทีค่ะโกรธโกรธงอนงอน
ใครเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเรา ถูกโจมตี
ลุงเอครับด่าเพื่อนผมให้หน่อยครับมันชื่อซันมันชอบดมรูเอกราชผม
อยู่ไหน ผมไม่ได้สั่งครับผมไม่ได้สั่ง เป็นที่อะไรโดนควายขวิดดูวะ เรียกรถพยาบาลอีกลำบากกูอีกมาส่งของตัวเอง น้องเอาดีๆพี่ไม่ได้สั่งครับไม่ได้สั่งไม่แต่พี่ลอยนี่อยู่ไออินเดียที่ไว้ขึ้นเครื่องบินแล้วมันไม่หนักหูอ่ะ
HP เหลือน้อยแล้ว
ใช่หรือเปล่า ไม่ไอที่ขึ้นไออุดหูขึ้นเครื่องบินน่ะ มึงเอาด่ากันอยู่เหรอครับ คนเฮียเลยบ้านกูไม่มีทุ่งนา บนรถไปเสียในทุ่งนาแล้วร้องอย่างโดนควายขวิด นั่นไงกูว่าแล้ว ว่าอยู่ว่า วันนี้มีคนมาติดต่องานแต่ว่าบอกว่าไม่ใช่งานไอ้กวนตีนแบบนี้กูว่าแล้วแปลกๆแล้ว ครับผม เนี่ยตายเลยผมกำลังไลฟ์อยู่ครับผมก็นึกว่าคน เพราะว่ามีคนบอกจะติดต่องานอยู่ไม่ผมรออีนี่อยู่จริงๆไอ้ที่ว่าขึ้นเครื่องบินแล้วใส่หูอ่ะ ใช่เพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะไปกรุงเทพแล้วผมก็คิดว่าเร่งให้เขามาส่งอยู่ เนี่ยคนดู เนี่ยเพิ่งดูมาคนดูบอกเพิ่งดูมาอ๋อคนดูรู้จักเหรอ คนดูรู้จักอยู่ครับผม
ถูกโจมตี
<laughs> มันจะออกอากาศได้ฮะ มันจะออกอากาศได้ถ้าผมฝากเนี่ย <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ3 คำนะครับ
ของเราถูกโจมตี
เอาแบบพี่ก้องได้ไหมล่ะ
เอคังซีเครตหน้าซีอุยหัวซีดานรักแร้ซีอิ๊วหมูยอ56อะมยมกอะมยมกมยมก 4 3 4ต่อ3สกิบิดี้ตอยเล็ต
ฮีคุยแต่ ได้ทุกช่วงเลยครับไม่รู้ว่าเห็นพี่ก้องเขาลงแล้วเห็น TikTok มันไม่แบนอ่ะนะครับอีกคำหนึ่งนะมึงว่างเหรอนะครับไอ้คำหนึ่ง แต่จริงๆผมอยากได้คำนี้มากนะฮีคุยเต้น นะครับโอเคฝากด้วยนะครับ นะฮะโอเคขอบคุณมากครับนะฮะแต่ไม่ได้มาส่งหูฟังผมจริงๆใช่ไหม นะครับ นะครับ ฝากผลงานล่าสุดผลงานอะไรฮะ
ศัตรูเลนมังกรหาย
ของผมเหรอ อ๋อผลงานล่าสุดก็ มีไปออกตามช่องต่างๆนะครับแล้วก็ stream เกมหลอกตังคนดูไปวันๆนะฮะ ใช่ ใช่ คือหลักๆก็คือ stream เกมอยู่ใน YouTube แล้วก็หาหลอกตังคนดูให้ donate แล้วก็มีไปออกตามช่องต่างๆไปดูเอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับขอบคุณมากครับ ใช่ประมาณนี้ครับ นะแต่ตอนนี้ผมตายยับเลยครับ ใช่กำลังกดเกมอยู่ฮะ ใช่ ครับผมขอบคุณมากครับ ครับไปส่งพัสดุด้วยนะครับนะฮะ
มีพัสดุมาส่งครับผมอยู่หน้าบอกซอยแล้วครับผมเก็บเงินปลายทางครับผมสะดวกรับยังครับ
กุญแจเบอร์ 10ครับผมสวัสดีครับ ไม่ทุกคน กูว่าแล้ววันนี้
ลุงเอครับผมว่าลุงเอเหมือนโบจริงๆนะครับ
ครับ โบ๊ทอะไรวะ
โบกะหรี่ของญาติอะครับ
ทุกคนโทษทีนะเมื่อกี้โทษทีนะครับ แม่ง
ขอบคุณการมีอยู่ของลุงเอมากนะครับแต่ไม่มีจะดีกว่า
ขอโทษทุกคนทีเพราะว่าไม่ลุงเอสั่งไอ้ที่ขึ้นเพราะลุงเอชอบปวดหูเวลาขึ้นเครื่อง บิน
A A I A A A
ลุงเอบอกเขาอยู่ให้รีบมาส่งให้หน่อย
โยนเกม
เขาบอกว่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กูนึกว่าใช่สัตว์
สุดยอดเลยมากค่ะเล่นเก่งมากเลยค่ะเล่นแบบนี้ไปแข่งได้เลยค่ะเข้าใจทุกอย่างแต่ทำไม่ได้
จริงเหรอ จริงเหรอ ไม่ลุงเอโทษทีเมื่อกี้ลุงเอนึกว่าที่เขามาส่งที่อุดหูจริง
เมื่อกี้จัดฉากหาโอกาสเหยียดหรอครับไม่เรียนนะครับไปหาสูตรใหม่ดีกว่าครับวางได้แต่ไม่วาง
จะฉากโพ่มึงเหอะ
ฮัลโหลครับเท่มีพัสดุมาส่งครับผม124 บาทครับครับ ลุงเอครับไม่มีใครอวยพรวันเกิดผมเลยครับ
ครับ เฮ้ยทำไมอ่ะ
เพราะวันนี้ไม่ใช่วันเกิดผม
เอามาเอาแล้วเนี่ย
ใครเอาจูดี้ไปถูคางแล้วแตกใส่หัวหรอครับ
แม่งเอ้ย สัตว์กู กลายเป็นโยนเกมหนักเลยกูแม่ง
ไม่มีใครรักลุงแต่ผมรักลุงนะลุงพล
ไม่ลุงเอไม่ได้กลัวเครื่องบินแต่เวลาลุงเอขึ้นเครื่องอ่ะลุงเอเวลาจะลงอ่ะโคตรปวดหูเลยไม่รู้เป็นอะไรใครเป็นมั่งปวดแบบสมองจะระเบิดอ่ะ แบบบางทีอยากบอกเขาอ่ะ บางไม่ทุกคนใครเป็นมั่งอันนี้เรื่องจริงครับ ลุงเอเป็นหนักมากนะ แบบ ตอนมันจะ landing กับตอนมันจะ take off แบบโอ้โห หนักมากอ่ะ
ลุงเอคอสเป็นเทพนิกร่างบิณฑบาตเหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเองงอกซีเคร็ต
ครับ ไม่ใช่ครับ อันนี้เรื่องจริงนะมีใครเป็นบ้างมีวิธีแก้ปัญหายังไงถ้าไอ้นี้มันไม่มาส่งวะ เฮ้ย เอาเพื่อนกูไปไหนหมดอ่ะเฮ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยมาโทษทีเมื่อกี้ ไม่ทุกคนเรื่องจริงนะลุงเอเป็นแบบเป็นหนักอะครับ เวลาขึ้นเครื่องบินไม่ชอบเลย กูคิดอยู่แบบวันหนึ่งอยากไปอยู่ดูบอลต่างประเทศนี่กูจะไปไหวไหมวะ มันมีวิธีแก้ไหมแต่รู้อยู่มันมีอะไรนะที่อุดหูเขาเรียกอะไรเอียซิลิโคนอะไรสักอย่างนี่แหละ กันไม่หูอื้อ มึงเป็นคนเดียวอวด กูเหนื่อยกับพวกมึงแม่งทำเหี้ยอะไรก็ผิด
ลุงเอครับบนหัวลุงเอคือหงอกหรือหมาแห้งวงครับ
ครับ ถามกูงอกหรือหมาแห้ง ลุงวิ่งหนี
รอดูแลมโบหนีภาษีนะครับหยอกหยอก
เนี่ย มึงก็เป็นอย่างเงี้ยคนเข้าใจผิดไปหมดน้อง
ลุงเอครับตั้งแต่เรียนจบผมท้อมากพ่อแม่ไม่ support ผมเลยครับเออาจจะเล่นแต่
เฮ้ย
mage กับ carry
พ่อแม่มึงเล่นเมดด้วยเหรอน้องกูถามเอามาดูหน่อยดิ
ลุงเอครับ
ครับ
ผมอยากมีคางแบบลุงเอตอนนี้ผมทำสำเร็จแล้วใช่ครับ
โดนกูไปดิ
ผมตัดจันโขมาแปะคาง กินหมากฝรั่งครับช่วยได้
จริงเหรอมีคนบอกอยู่เอ้ยกูลืมดูเอาดิเฮ้ย เอาดิ
ร้องว่าตอนเครื่องจะลงแล้วปวดหูจนสมองจะระเบิด
เอา
ถามจริงๆมีสมองให้ระเบิดรอเอสภาพ
จริง โอ้โห
ทำไมไม่ลองเอาหมูยอที่พกติดตัวไว้มาอุดหูแทนหรอครับใช้ให้มันถูกประเภทหน่อยครับ
โอ้โห แต่ละตัว
ลุงเอครับถึงผมจะไม่มีเงินทองมากมายแต่บ้านผมมีลูกน้ำยุงลายที่พร้อมพาลุงเอตายไปด้วยกัน
อ่ะ กูต้องซึ้งกับมึงไหมเฮียส้นตีนอะไรเนี่ย
บอกให้เครื่องบินถอยหลังลงครับจะได้ไม่ปวดหู
กูสั่งเครื่องบินให้ถอยหลังเนาะแค่กูปวดหูเนาะ
เคี้ยวหมากฝรั่งค่ะช่วยลดอาการปวดหูได้ค่ะ
แต่ลุงเอปวดแบบบางทีแบบจะขอยกมือเขาเลยนะแบบมันเหมือนจะระเบิดจริงๆนะน้อง
ลุงเอครับกลางอาณาเขตให้ดูหน่อยครับเพราะลุงเอผมขาวเป็นโกโจ
อันนี้เรื่องจริงซีเรียสเลย อาณากลางอาณาเขตเหรอนะครับ ได้ครับเดี๋ยวลุงเอกลางอาณาเขตเดี๋ยวแป๊บนึง ทุกคนอันนี้เรื่องจริงนะครับลุงเอแบบ เป็นหนักมากอ่ะ แบบกลายเป็นกลัวแบบการจะ landing เลยอ่ะ ส่วนใหญ่ชอบเป็นขากลับอ่ะขาไปไม่เท่าไหร่หรอก ใครไม่เคยปวดแม่งไม่รู้นะที่แบบจะระเบิดเลยแบบเหมือนมันเหมือนแก้วหูจะระเบิดอ่ะแบบ หนักมากอ่ะ
ลุงต้องไปหาหมอนะครับสมองจะไหลจากหูไหมครับ
ทำไมอ่ะ น้องสมองไหลได้ด้วยเหรอถามจริงไอ้เหี้ยมึงหลอกกูอีกไหมเนี่ย สมองเหี้ยอะไรเลยแล้วพากูไปตายโหงอีกนี่
ลุงเอครับถ้าของลุงเอไม่มาส่งลองใส่หูฟังเปิดเพลงกินหมากฝรั่งครับ
จริงเหรอ โอ้โหเละอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรกูเปิดให้เพื่อน
ลุงเอครับเคยชูวูในห้องน้ำแล้วจูดี้หักเลยไปหาหมอแล้วหมอบอกครูไว
ครับ คือ
หนูรู้คะลุงเอเดินไปสิคะช่วยได้เยอะเลย
หมอบ้านพ่อมึงอะ จริงเหรอ
ง่ายดีไม่ปวดหูด้วยเป็นห่วงนะคะ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ หมอบอกควาย
ลุงเอครับเมื่อคืนผมฝันร้ายต่อยแฟนปากแตกมันไงดีครับ
ควาย ชูวู ชูวูแล้วหามหักไปหาหมอหมอจะรักษาฮึหมอบอกควาย
ตอนลงเครื่องมันเรียกหูอื้อครับลองหาวดูเวลาหาวจะรู้สึกเหมือนมีลมแตกในหูแล้วหายเลย
ไม่มันไม่ได้เหมือนหูอื้อธรรมดานะน้องมันเหมือน สมองจะแตกอ่ะ
ลุงครับตอนขึ้นเครื่องลุงสมองจะระเบิดเหรอครับ
ใช่ครับ
ว่าแต่ลุงเอมี่สมองให้ปวดด้วยเหรอครับ
นักอีด่าพวกมึงเนี่ย
ผมเห็นช่องจีบีดเอาน้ำจีบีดไปหุงข้าวครับ
มึงอย่าเลอะเทอะน้องมึงอย่าไป เขาไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอกเขาขายเป็น energy drink ไอ้เหี้ยเลอะเทอะแล้วอ่ะ
ลุงเอครับวันนี้คอสเพลย์เป็นหน่อยเชิญยิ้มหรอครับพูดแล้วขอหนึ่งสเต็ป
เขาฟ้องมึงนะมึงไปใส่ เฮ้ยสวยเลย โอ้โหหล่อเลย
ให้เพื่อนเหยียบเท้าค่ะจะได้เจ็บเท้าแทน
ขึ้นเครื่องนะฮะ ปวดหูให้เพื่อนเหยียบส้นตีนนะเจ็บเท้าแทน
เรียนผู้บัญชาการทหารบกไทยขณะนี้พบข้าศึกทหารพม่านั่งเล่นเกมหลอกฟังคนดูประหารด่วน
ดีอะ การแก้ปัญหา ไม่ก็เพื่อนต่อยหน้านะครับ ทีนี้ไม่ปวดหูแล้วปวดกรามเพื่อนชกหน้าเลยใช่ขอบคุณการแก้ปัญหาอีเวนนี้ด้วยนะครับ นะครับปวดหูขึ้นเครื่องบิน ถามความรู้ให้เพื่อนเหยียบตีนนะครับจะได้เจ็บตีนแทน ดีฮะ
มุงไม่ขอเขาโดดร่มลงก่อนจะถึงหน่อยนึงละทีนี้ก็ร่อนลงบ้านมุงเลยสบาย
เนี่ยมาแล้วครับข้อมูลขอโดดล่มลงก่อนนะครับนะ พ่อกูเป็นสไปเดอร์แมนนะครับ
เด็กน้อยกลัวเครื่องบิน
ไม่ได้กลัวน้องมันปวดหู
อ้อเมืองซีไองู
เฮ้ยเอาดิเฮ้ย
ไอคนที่บอกให้เอาหมูยออุดหูบ้าหรือเปล่าคิดหน่อยครับ
เออ โอ้โหย
มันใช้ยับดูเทพนิกะอยู่ น้องเอครับเวลาขึ้นเครื่องบินถ้าไม่อยากให้หูอือต้องตัดหูเวบ้านครับ
ครับ นะครับขอบคุณข้อมูลอีกหนึ่งข้อมูลตัดหูไว้บ้านนะครับนะเป็นทางเลือกที่ดี
ลุงครับถ้าไม่มีที่อุดหูให้ตัดจูดี้มาอุดหูแล้วตัดหนังหุ้มโปกมาเคี้ยวแทนหมากฝรั่ง
นะครับ นะครับ นะครับก็คือให้ตัดปลายหำเนี่ยอุดหูไว้แล้วก็ตัดโปกมาเคี้ยวแทนหมากฝรั่ง
สอบถามค่ะลุงเอเต่ามะเฟืองอ้วนแบบนี้ขึ้นเครื่องได้หรอค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอ้กล้วย
ขอสอบถามนะครับก็คืออยากถามว่าเต่ามะเฟืองอย่างกูเนี่ยขึ้นเครื่องได้ไหมนะครับกูก็ไม่รู้
สวัสดีครับลุงโทนี่หน้าฮี
ครับครับสวัสดีครับนะฮะนะครับสอบถามนะครับว่าพอดีถามว่าเต่ามะเฟืองขึ้นเครื่องได้ไหมนะครับ
ลุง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 ขึ้นเครื่องบินถ้าหูอือต้องลงโพชิงกิ
จ๋า นะครับลงโงยิงกินะครับ ขอบคุณข้อมูลนะครับ
ลุงเอครับ
ครับ
มาเล่นผวนคำกันครับแหงดง
ได้ครับ หงแด
แหงดี
แหงแดเฮ้ย
แหงดี
เนี่ยมึงให้กูพูดคำอีเหี้ย
กลางอาณาเขตครับลุงเอ
ครับให้กูกลางอาณาเขตบนเครื่องบินนะครับใช่จะได้หาย แม่งเอ้ย
จีบีดสามารถเอาไว้กินแล้วไปหุงได้ครับไม่เชื่อลองดูในต๊อกต๊อกต๊อกปรับ
อ่ะไหมถ้ากูดูแล้วถ้าไม่มีอ่ะกูเขาให้เขาฟ้องมึงนะอย่าพูดไปเรื่อยน้อง
ลุงครับเมื่อวานผมปืนไปซ้อมกังหันลมผมเกิดพลาดตกแต่ผมไม่ตายเพราะผมเป็นครึ่งคนครึ่งนก
เฮ้ย โอ้โหไอสัตว์พันปักษา
ผมรักคุณคุณพ่อคุณแม่อับไอสัตเอ
เอาไหมใครบอกจีบิดหุงข้าวถ้ากูไปเปิดแล้วถ้าไม่มีอ่ะเพราะว่าถ้ากูเห็นกู repost แล้วน้อง
ลุงเอครับคำพังเพยได้ไหม1ไก่เห็นกีงูงูดูดเอ็นไก่2สาวแหละลายแม่น้ำ3เข็นชะนีขึ้นภูกระดึง
กู ได้ เฉินชนีขึ้นภูกระดึงนะครับ มึง
ลุงเอครับด่าไอหมอหน่อยมันชอบด่าลับหลังลุงเอ
จะกูกำลังจะสู้มึงก็จะพากูหนีอย่างเดียวอีเหี้ย หน้าบ้านก็ยังจะหนี
นั่นแหละครับเรียกหูอื้อเครื่องบินมันสูงความกดอากาศเลยสูงมันเลยเจ็บกว่าหูอื้อธรรมดา
ใช่ ใช่ใช่มันปวดแบบปวดหนักจริงๆนะทุกคน
ลุงเอยิ้มให้กล้องหน่อยครับ หล่ออะเหมือนมาริโอเลย
จริงเหรอขอบคุณมากนะครับ
ที่กระโดดกินเห็ดน่ะ
มาริโอกระโดดกินเห็ดนะครับ
ตัวใหม่ ROV ขออนุญาตปล่อยสายฟ้าแอร์จี๊ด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 อุ้ยไฟดูดตายเลยแอร์มายมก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 
น้องไบรอนโดนไฟดูดตายแทนแล้ว มาดีๆ
ลุงครับวันนี้คอสเป็นอะไรครับ
ครับ
อ๋อนึกว่าคอสเป็นคนกากขึ้นหัว
เป็นแบรอนครับ มึงพากูไปไหนเนี่ย มึงพากูไปตายโหงไอ้ควายไอ้ควาย
ลุงเอครับ เอาไป 50 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมดกันค่าข้าว
ไอ้ควาย ไอ้เซฟไอ้
ผมก็เคยเป็นครับตอนเด็กๆวิธีแก้คือ1หาตังค์ให้เยอะๆ2นั่งเครื่องบ่อยๆเดชินไปเองผมลองละ
ขอบคุณมากครับ
ลุงเอครับลุงแต่งเป็นโบ้หรือเบ้ครับ
มึงพากูไปเสิร์ฟเขาเลยไอ้เหี้ย
อันนี้สาระนะครับถ้าเวลาเครื่องลงจอดแล้วมีอาการปวดหูแนะนำให้ควักจูดี้ออกมาชู้วู
ครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับการชักหำเลยน้อง
ลุงเอครับเพื่อนผมชื่อโปรแกรมมันอกหักโดนผู้ชายทิ้งปลอบมันให้หน่อยครับ
ครับ ลุงบอกอย่าหนีอย่าหนีพ่อมึงเถอะมึงพากูไม่มีใครหนีกูเลยไอ้เหี้ย
หนูก็เคยเป็นค่ะเจ็บมากค่ะตอนขากลับมาฝรั่งไม่ช่วยไรเลยคนไม่เคยเป็นไม่เข้าใจจริงค่ะ
ใช่ใช่เจ็บหมากฝรั่งไม่ช่วยนะลองแล้ว
สาระครับสาระครับวันนี้ลุงเอครอสไพเป็นโอ่งมังกรหรือแมลงเต่าทองครับ
ครับ คือ จุดนั้นนะภาวนาอย่างเดียวให้มันลงไวๆไม่ได้แมลงเต่าทองครับ
หวัดดีลุงเอวันนี้แต่งเป็นผู้พันโง่เด๋อแข่งกับผู้พันแชนเดอร์ KFC หรอเอเท่าทารกหัวหิมะตลอดกาล
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เต้าทารกครับ
ได้เลยถ้าไม่มีให้เขาฟ้องผมเลยแต่ถ้ามีลุงเอโดนสามแปะปะละเอาไม่เอา
เอาไหมถ้ามีกูโกนผม
ลุงเอกระเอิกตอนลงเครื่องระวังหูจะระเบิดต้องชักให้จูดี้ระเบิดแทน
มึงพาไปเลยควายนี่
เพื่อจริงครับ
พ่อตายเลยไอ้เหี้ย
หวัดดีครับลุงด่าเฟ้นให้ผมหน่อยกินไม่หยุดเรเฟ้นผมชื่อตองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดอะหม่ำเออา
แม่งเอ้ย อีตองมึงกินเนี่ยหยุดมั่งเถอะ อุด แม่งแพ้เลยไอ้เหี้ย
ลุงครับรู้ไหมครับทำไมโบบารอนถึงไม่ปิดตา
ทำไมวะ
เพราะถ้าปิดตาจะกลายเป็นโกโจกลางอาณาเขต
โอ้โห ขอบคุณมากครับสวัสดีครับลุงเอรักขอบคุณมากครับขอบคุณเฟรมมากครับ
ลุงเอครับลุงเอเหมือนโกโจมากๆเลยครับ
จริงเหรอโกโจซาโตรุ
ผมขอกลางได้ไหมครับ
กลางอะไรวะ
กลางกระหม่อมหนึ่งแต่ ถ้าลุงเอปวดหูลุงลองออกกันสถานะดูครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงัวจริงๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคางไม่รักกัน
มึงให้กูออกกันซีซีขึ้นเครื่องมึงให้กูออกกันซีซีขึ้นเครื่องเหรอ
ลุงเคยคิดไหมหากเราหูอื้อลองชูวูโชยโฮสเตสดูเผื่อเขาจะเอาที่อุดหูให้
ว่า หูอื้อ ใช่ครับเขาอุดหูให้ครับเขาจะพาไปห้องขังเลยทีนี้
คราวหน้าลงเครื่องบินให้ปาดคอแทนครับเพื่อเลี่ยงอาการเจ็บหู
นะครับทุกคนนะครับอันนี้เป็นข้อมูลดีๆจากคนดูอีกแล้วนะครับ
มุงก็เอาแรมโบที่มุงไปซื้อเมื่อเช้ามาขับไปอังกฤษดีหรือไม่ก็ให้แอร์โฮสเตสรุม
นะครับ